มาแล้วครับนี่ฮะนี่ตัวละใช่แล้วนี่แหละนะครับ ใช่เลยนะครับใช่เลยนะครับพี่น้อง ลุ้นด้วยกันครับลุ้นด้วยกันครับ ของแท้เลย ด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้น่าจะอยู่ด้านขวามือตัวใหญ่ครับลงไปแล้ว ดูลุ้นดูครับว่าจะลงไหมนะฮะ ใส่เหยื่อโรยไว้แล้วนะครับกับตังบานหน้าบ้าน กลัวแต่ตัวเมียอะไรจะลงก่อนนะครับ โอเค ลุ้นต่อไปครับมาแล้วครับ เดินดุ่มๆมาแล้วครับ รู้ว่าใช่ตัวหรือเปล่านะครับพะเนียดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนาะ กำลังทำอีกอันนะครับนี่กำลังทำ อีกอัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่มุมเดิมนะครับเอามาใส่ไว้มุมฝั่งนี้นะครับ ไปกินจุดที่อันนั้นยังมีอาหารเหลือของเมื่อวานนะครับที่ทิ้งอยู่ที่พื้น ได้เวลามาแล้วครับพี่น้อง ของดีจัด ดูครับว่าจะลงไหม เมื่อวานก็เวลานี้แหละนะครับที่ เขาลงกินอาหาร ดูว่าวันนี้จะลงไหมนะลงแล้วลงพื้นแล้ว ลงเข้าไปในลาน ในบ้านครับ ลงด้านล่างลงด้านหนูไปกินน้ำครับไปกินน้ำ กินน้ำอยู่ที่อ่าง เดี๋ยวก็ออกมาครับรอลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องให้นะครับ แล้วครับพี่น้องครับ นี่คือ ลุ้นกันครับเขาจะเข้ามาไหมในจุดที่เขาเคยมา ทางบ้านเป็นแบบ ผีเสื้อนะครับแบบ ปีก แต่ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับที่ลงก่อน แต่เมื่อกี้ก็คือมาจากสายไฟทั้งคู่ นี่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ลงมาอีกรอบนึง ดูตัวผู้จะตามมาไหมนะครับ เจออาหารแล้วครับ เจออาหารแล้ว จะเข้าไหม นู่นครับ ตัวผู้ ดูครับ ดูเขาจะตามมาไหมนะครับ โอ้ครับพี่น้อง ตัวเมียครับ ดูน่าจะเสร็จก่อนแน่ๆ กระโดด กระโดดเข้าลูก กระโดดเข้าเลย เนี่ยแบบใหม่นะครับอันเนี้ย ให้เขาเหยียบตาข่ายแล้วก็หลุดแล้วครับ สลัด แค่เหยียบตาข่ายนะครับ กระโดดขึ้นมานี่เรียบร้อยเลย ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ มาแล้วครับ นี่แหละ น่าจะใช่เจ้าตัวครับ ลุ้นกันครับ ถ้ากระโดดเข้าไปก็คือเรียบร้อยแหละนะครับ กระโดดเข้าหนึ่งสองสาม กระโดดเข้าไป ไม่กล้านะครับ น่าจะตัวเมียนะครับตัวนี้ หนึ่งสองสาม ตัวผู้ไม่ยอมลงครับมีแต่ตัวเมีย ไม่ใช่ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นี่ ตัวผู้ตัวเมีย นี่น่าจะเป็นผู้นะครับมาใหม่ ไม่กล้าครับไม่กล้า โอ้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งออดดังมากบนหลังคาหน่นนู่นนู่น ไล่กันไปนู่นแล้วนะ ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วตอนนี้ โอ้โหเสียงออดดังมาก แต่ตัวนี้ก็ยังเวียนวนอยู่นะตัวนี้ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆพะเนียดอีกตัวนึงอยู่นี่ แต่ไม่กล้าเข้าระวัง ขนาดนี่ทำมีพื้นมีชานแล้วนะครับ ใส่ตะข่ายหมดเลย ยังระวังอยู่ครับ ดูไม่ออกแล้วครับตัวไหนผู้ตัวไหนอ๋อตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ที่วิ่งไล่อยู่เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ น่าจะใช่ตัวหมายวิ่งไล่ตลอดเลย พอตัวเมียลงมาวิ่งไล่เลยนะครับ ดูเขาจะกล้าเข้าไหม เดินเข้าไป กระโดดเหยียบเลย ยังระแวงนะครับยังระแวงต้องหาวิธีแก้กลไก พะเนียดแบบนี้แล้วนะตังบานที่เป็นตะข่ายเนี่ย เพราะเขาชวาเขาเข้าใกล้มากนะครับ เขาจะมองเห็นตะข่าย